คุณนะครับสำหรับคุณน้ำตาล-ชลิตาสดเสน่ห์นะครับ Miss Universe Thailand สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และคุณชมพู่ครับพรพันธ์เกิดปราดครับนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะครับขอบคุณมากๆครับที่เกียรติมาร่วมรำบวงสรวงในครั้งนี้นะครับเอาละครับตอนนี้เดี๋ยวขออนุญาตทีมงานจัดเตรียมสถานที่ครับเพราะว่าเราจะเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับได้ร่วมรำบวงสรวงในครั้งนี้ด้วยนะครับเรียนเชิญนะครับ เอาละครับอีกสองเพลงครับสำหรับเพลงยี่สิบสองของดีอีสานและเพลงนครพนมคืนเพ็ญครับและหลังจากนี้นะครับยังมีการแสดงต่อนะครับหลังจากรำบวงสรวงครบทั้งหกเพลงแล้วนะครับจะมีการแสดงศิลปะวัฒนธรรมนะครับหมอลำนะครับณลานพนมนาคานะครับจัดโดยกองทุนพญาศรีสัตตนาคราชนะครับนอกจากนี้แล้วยังมีการแสดงวิถีชีวิตเก้าชนเผ่าสองเชื้อชาติณบริเวณหน้าโรงรับจำนำเทศบาลเมืองนครพนมครับจัดโดยสำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนครพนมร่วมกับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนครพนมครับ ครับ เดี๋ยวทีมงานนะครับเตรียมความพร้อมได้เลยนะครับ หลังจากบันทึกภาพแล้วเพลงที่ห้าและเพลงที่หกครับ เชิญครับ <laughs> เชิญครับเชิญครับ
ค่ะก็
ท่านที่สะดวกนะครับ
ตอนตอนนี้บันทึกภาพกับน้องน้ำตาลก่อนนะคะแป๊บเดียวค่ะแป๊บเดียว
ได้ ขออนุญาตพี่ๆสื่อมวลชนนะ ถอยนิดนึงนะครับพี่ๆสื่อมวลชนครับ เรายังเหลืออีกสองบทเพลง
ค่ะ ค่ะเรียบร้อยค่ะ
ในการรำบวงสรวงนะครับ
ช่างภาพพร้อมค่ะหนึ่งสองสามบันทึกภาพค่ะ
ขออีกสิบวินาทีนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าสู่ช่วงการรำบวงสรวงต่อเนื่องนะครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับการถ่ายทอดสดนะครับจากเพจ Facebook นะครับ เอ็น บี ที ยู บี โอ เอ็น นะครับ ทีวีอีสาน ซึ่งจริงๆแล้วมีการถ่ายทอดสดนะครับในช่อง สิบเอ็ด ไปแล้วนะครับจนถึงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะครับขอบคุณเพจต่างๆนะครับในจังหวัดนครพนมนะครับรวมไปถึงเพจ นครพนมซิตี้
เอาละค่ะลำดับต่อไปนี้นะคะก็จะเป็นการรำบวงสรวงอีกสองเพลงนะคะเพลงแรกก็คือเพลงที่สิบสองของดีอีสานและเพลงที่สองค่ะคือเพลงนครพนมคืนเพ็ญค่ะ
เรียนเชิญผู้มีเกียรตินะครับประจำที่ได้เลยครับท่านที่จะร่วมรำบวงสรวงกับเราในครั้งนี้ครับเชิญครับ เชิญครับขออนุญาตยุติการบันทึกภาพก่อนนะครับเราจะรำกันต่ออีกสองเพลงครับขออนุญาตเรียนเชิญเลยนะครับเชิญครับเชิญครับท่านผู้มีเกียรติครับ เชิญนะครับขยายมาด้านหน้าเลยครับขยาย ทีมสำนักงานจังหวัดนะครับผมจัดได้เลยนะครับจัดเตรียมด้วยนะครับท่านร่วมเลยนะครับ ท่านผู้ว่าจะร่วมรำกับโดยกับเราด้วยใช่ไหมครับท่านครับนะขอบพระคุณมากครับท่านครับท่านผู้ว่ากับท่านนายกเหล่ากาชาดนะครับเรียนเชิญครับ เปิดเพลงเลยนะครับโอเคครับในช่วงนี้เรียนเชิญทุกท่านร่วมรำบวงสรวงพระยาศรีสัตนคราชประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพลงที่สิบสองของดีอีสานเชิญครับ เซตจุดให้ท่านผู้ว่าด้วยนะครับเซตจุดให้ท่านผู้ว่ารำนะครับ
ค่ะเรียนเชิญค่ะ อ่าฟ้อนได้เลยค่ะ
ไปเลยครับมาสนุกด้วยกันครับ
อาจารย์นาราก็ฟ้อนด้วยนะคะ
<laughs> กำลังกำลังดูท่าลอกจากท่านผู้ว่าอยู่ฮะ มาเลยครับมาเลยมาลำเลยครับเข้ามาเลยเข้ามาเลย มาเลยครับไม่มีท่าตายตัวฮะ ลำไปเลย
เป็นฟรีสไตล์ค่ะ
ลำด้านบนได้นะครับด้านบนลำด้วยได้บนโรงแรมครับแลนด์มาร์คลำเลย
อีสานนั้นมีของดีบุญประเพณีสืบสองของเฮา
บนโรงแรมก็ฟ้อนได้ค่ะ
เชิญมาฟังคำเว้าผมสิเล่าความเก่าข่าวหลัง เดือนอ้าย
ท่านไหนฟ้อนท่านนั้น
มาครับ
บุญเข้ากันพระสงฆ์นำทำแต่ความดีจิตใจให้
ได้บุญนะคะ
แหมครูอ้อยอ่อนช้อยมาก
ไรราคีบ่ได้มีกิเลสตัณหา
ท่านประธานหอการค้าครับพี่บิ๊กครับลำอ่อนๆครับ
เดือนนี้เป็นบุญคุณลานสุขสำราญอีสานบ้านเฮามาเด้อมาเอาควันเขาพระคุณเจ้าสิได้ให้พร
ฟ้อนได้เลยนะคะ ถือได้ว่าเราบวงสรวง พญาศรีสัตนคราชด้วยกันค่
เดือนสามเป็นบุ
ขออนุญาต
ะ
ญข้าวจีแซ่บอีหลี
แอเรียตรงนี้ด้านหน้าท่านผู้ว่านิดนึงนะครับขออนุญาตนะครับ
เป็นตาอ่อนซ้อนตอนเช้าให้เฝ้าตื่นนอนเตรียมสัมภาระถวายพระกับเณรพี่น้องมากินข้าวปุ้นเอาบุญพระเวทฟังเทศสิบสามกันเพิ่นว่าสิได้ขึ้นสวรรค์เป็นของกำนันเดือนสี่นั้นนา
ตอนนี้นะครับ ไม่รู้ว่านางรำได้ยินหรือเปล่าผมจะขออนุญาตให้ทุกท่านครับ
เดือนห้ามาสาดน้ำกันเชื่อมสัมพันธ์สงกรานต์บ้านเฮาถวายน้ำพระพุทธเจ้า
กลับหลังหันครับตอนนี้ โดรน จะทำการถ่ายภาพท่านจากฝั่งนู้นนะครับ โดรน จะถ่ายภาพจากฝั่งโรงขอไปครับธนาคารกรุงไทยทุกท่านครับกลับหลังหันครับกลับหลังหันเลยหันหลังให้พญาศรีสัตนคราชครับ
มากราบเท้าผู้มีพระ
แป๊บหนึ่งค่ะหันเลยค่ะขออนุญาตบันทึกภาพในท่าไร่รำค่ะ
กลับหลังหันเลย นางรำครับบอกกันต่อไปเรื่อยๆครับ
ฮะโอฮะโอฮะ
บอกต่อต่อไปเลยครับเราจะถ่ายภาพจากธนาคารกรุงไทย
บุญเดือนหกคือบุญบังไฟ
ทุกท่านนะฮะหันหน้าไปทางธนาคารกรุงไทยเลยครับ
ผ้าแดงลังไอมีแต่คนสวย
นางรำบอกต่อให้ผมหน่อยถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวโดรนประจำตัวประจำที่เลยนะครับ
บ้านเพิ่นบ้านโตเซ็งกองมวนเฮา
เตรียมความพร้อมเลยเอาล่ะ โดรนผมอยู่ไหนไปเลยนะครับโดรนฮะ
ส่วนกันมาเอาบุญเดือนนี้
เอาละค่ะถ้าพร้อมแล้วเตรียมบันทึกภาพนะคะ
ทุกท่านครับ
บังไฟใหญ่เอื้อนบังไฟแสน
อ่ายิ้มให้กล้องเล
ใหญ่สิบแสนเอื้อนบังไฟลา
ย เดี๋ยวโดรนจะไป
พี่น้องความบานละเป้า
ฝั่งนู้นนะฮะเราจะถ่ายภาพให้เห็นองค์พระยาศรีสัตนคราชอยู่ด้านหลังพวกเราครับ
แห่บังไฟเพื่อเป็นพุทธบูชา
ทีม ทีมเบสนะฮะลำด้วยเลยฮะ
ขอ ขอขออนุญาตเชิญท่านรองรังสรรค์คำพิรานนท์นะคะมาฟ้อนนำด้วยค่ะ
หันหลังให้องค์พระยาศรีสัตนคราชครับ
เดือนเจ็ดไหลเสียทุกอย่ สัมหชลาเสนียดจันไรเดือนแปดเข้าพรรษาด้วยใจศึกษาวินัยร่วมใจประพฤติธรรมเดือนเก้าข้าวประดับดินร่วมรักษาศีลร่วมกันกินทานหัวใจสิได้เบิกบาน
ยังหันอยู่นะครับ หันหน้าไปทางธนาคารกรุงไทยนะครับ
มาทำทานให้ผู้วายจนเดือนสิบเอิ้นบุญข้าวสากญาติไผทุกยากมาเด้อมารับเอาโมทนานำกันเด้อเจ้า
ล้ำเล ย
พี่น้องของเฮาสิได้ส่วนบุญเดือนสิบเอ็ดละบุญออกพรรษาปวารณาสิ้นประวัติศาสตร์การจุดประทีปยิ่งใหญ่ตะการพวกเราชาวก็ต้องร่วมกันเวียนเทียนเดือนสิบสองกองบุญกฐินทั่วทุกถิ่น
ท่านนายกอบจสองจังหวัดกำลังลำกันอยู่นะฮะ ท่านนายกอบจนครพนมกับท่านนายกอบจสกลนครนะฮะ
อีสานบ้านเฮาถวายผ้าแด่พระคุณเจ้าสิได้เข้าสู่ประต
กำลัง ต่อสู้กันด้วยการลำนะฮะ
ูนิพพาน
เพลงนี้เราจะหันหน้าไปทางธนาคารกรุงไทย
อีสานนี่มีดีอยู่หลายอย่างไผว่าเมืองอีสานห่างทางนี้ให้ซื่นสมผมมาเอาหีดเก่าของอีสานวัฒนธรรมโบราณ ให้สืบสานโนเอาไว้
และเพลงต่อไปครับนครพนมคืนเพลงเราจะกลับหันกลับมาด้าน
ค่ะ
ฝั่งนี้นะหันหน้าเข้าหาองค์พระยาตะกราชครับ
เชิญทุกท่านหันหน้ามาทางองค์พญาศรีสัต
หันกลับมานะครับ